ครับ
สวัสดีครับชาติมังกร ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ช.ห้าพยัคฆ์ครับ
การที่เดิมเลยแล้วใครไปช่วยเป็นผู้เป้าซ้อมตอนนี้
ก็พี่ๆน้องๆในค่าย
ครับผมในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุ
24ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
169
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
65
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เราต้องมาเจอนิธิเดชเนาะไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็พอพี่เขาครบเครื่องครับเมื่อก่อนก็เป็นเขา
วันนี้มาเจอนิธิเดชวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
ก็เดี๋ยวต่อยตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุฒิเวทีเอาล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับผม รับหนึ่ง
วันนั้นต่อยกับใคร
สองคมครับ
เป็นวะ
ชนะ
ชนะคะแนนหรือน็อกเลยเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
น็อก ร้อยต่อย
อ๋อปล่อยไปต่อยวันนี้ต่อย135เนาะเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
0.4
0.4ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
เข้า
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็200ไฟ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกลับบ้านเหมือนเดิม
เอาชัยครับ
อ่ะ
ศรีสะเกษครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับไป
ครับ